คนบ้าอะไรมันสร้างบ้านน่ะมันสร้างสระว่ายน้ำอ่ะใหญ่กว่าสระว่ายน้ำโอลิมปิกอ่ะสี่เท่าคุณนุ นะที่เขาบอกว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันเป็นห้องใต้ดินที่มันเก็บสมบัติของมันไงคุณนุ มันถึงต้องจ้างหน่วย บี เอส คิว สามหมื่น คนล้อมบ้านมันอยู่ตอนนี้แล้วตอนนี้ล่าสุดนะมันเอารถถังแล้วมันติดจรวดอากาศต่อตู้อากาศยานรอบบ้านมาเลยนะคุณนุรู้ป่ะ เพราะมันกลัวตายอ่ะตอนนี้แล้วมันกลัวคนเข้าไปปล้นบ้านมัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้ขอคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับพลเอกรังษีกิติยานทรัพย์นะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณนุแล้วก็ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
คำถามแรกต้องถามท่านเลยฮะจริงหรือไม่ครับที่บอกว่าฮุนเซนซ่อนทองคำเนี่ยที่ซื้อมาจากประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงใต้สระน้ำในบ้านของฮุนเซนนะครับ
ก็เป็นแบบนี้ ในปีสองพัน สองสิบห้าเนี่ย กัมพูชาเนี่ยมันนำทองเข้า จากประเทศไทยนะโดยผ่านด่านศุลกากรไทยแล้วก็บรรทุกโดยเครื่องบินนะครับไปที่กัมพูชาเนี่ย สี่สิบตัน
อืม
นะครับในปีสองพันสิบหกเนี่ย มาถึงตั้งแต่มกราจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ เข้าไปอีกยี่สิบเอ็ดตันคุณนุ
ครับ
ก็แค่สองปีนะมันนำทองเข้าไปนำทองจากประเทศไทยเข้าไปเนี่ยทองคำแท่งเนี่ยหกสิบเอ็ดตัน นะครับถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ สองแสน ล้าน นี่นี่ครับมันก็คือผมเชื่อว่าไอ้เงินพวกนี้มันเป็นเงินจากไอ้สแกมเมอร์นี่แหละแล้วมันต้องการซื้อทองเพื่อเอาไปฟอกถูกไหมครับ
อืม ครับ
มันเลยทำให้บาทเราแข็งไงคุณนุที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เขาออกมาโวยวายไงว่าทำไมบาทมันแข็ง แล้วเขาก็เช็คว่าอ๋อมันมาจากไอ้เงินที่มันมาซื้อทองคำในประเทศไทย นะครับแล้วพอเขาเช็คปุ๊บ พอเช็คปุ๊บเขาก็รู้ว่าอ้าวมันมีทองคำเนี่ยเข้าไปในกัมพูชาสองปีเนี่ยนะสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกเนี่ยสี่สิบเอ็ดตันนะคุณนุ
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ยอดทองที่สี่ ทั้งหมดเนี่ย หก หกสิบเอ็ดตันเพราะว่ามันมันสี่สิบ สี่สิบเอ็ดตันกับยี่สิบห้าตันนะครับหกสิบหกตันเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสามเลยนะคุณนุที่เราส่งออกต่างประเทศ นะครับและประเทศอย่างไอ้กัมพูชาเนี่ยคุณนุว่ามันจะมีเงินขนาดนี้แหละ เพราะประเทศมันยากจนจะตายถูกป่ะครับ
ครับ
อ่า
แล้วที่ปนทองไปเนี่ยมีคนบอกว่ามันอยู่ในสระ ว่ายน้ำฮะท่านคิดว่ามันเป็นโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
คนบ้าอะไรมันสร้างบ้านอ่ะมันสร้างสระว่ายน้ำอ่ะใหญ่กว่าสระว่ายน้ำโอลิมปิกอ่ะสี่เท่าคุณนุ ไอ้สระว่ายน้ำเขาแข่งโอลิมปิกกันนะคุณนุเห็นมา ที่มันมีช่องให้คนว่ายอ่ะ
เออ
นั่นน่ะสระว่ายฮุนเซนอ่ะมันใหญ่กว่าสระโอลิมปิกสี่เท่าอ่ะ
ครับ
นะที่เขาบอกว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันเป็นห้องใต้ดินที่มันเก็บสมบัติของมันไงคุณนุ มันถึงต้องจ้างหน่วย บี เอส คิว สามหมื่น คนล้อมบ้านมันอยู่ตอนนี้แล้วตอนนี้ล่าสุดนะมันเอารถถังแล้วมันติดจรวดอากาศต่อตู้อากาศยานรอบบ้านมาเลยนะคุณนุรู้ป่ะ เพราะมันกลัวตายอะตอนนี้แล้วมันกลัวคนเข้าไปปล้นบ้านมัน นี่ไง นะครับแล้วก็การที่ไอ้เฉินจือเนี่ยมันถูกสหรัฐยึดเงินน่ะนะในเงินสกุลบิตคอยน์เนี่ย สี่แสนเก้าหมื่น ล้านเนี่ยเอาถ้ามันไม่ผิดอ่ะผมถามว่าสหรัฐเขาจะอายัดเงินมาทำไมแล้วตอนนี้น่ะทางเกาหลีใต้เนี่ยนายกเกาหลีใต้เขาออกมาแฉว่ามันมีไอ้เจ็ดนักการเมืองไทยที่เอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ แล้วเขาก็เปิดเผยต่อไปด้วยว่าจากข้อมูลทาง บี บี ซี อ่ะเขาเขาเขาเปิดเผยว่า ไอ้เฉินจือเนี่ยที่เป็นกระเป๋าไงฮุนเซนเนี่ยมันมาลงทุนในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราสามสิบบริษัทนะ คิดดูว่ามันเงินมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะเงินมันเยอะขนาดไหน
เฉินจือลงทุน ในบ้านเราถึงสามสิบบริษัทเลยเหรอฮะเอ๊ะ
ถูกก็ไอ้บริษัท Prince Group ไงเรา Prince Holding Group อ่ะที่ที่มันที่มันเปิด Prince Bank อ่ะมันมันเล่นทั้งภาคการเงินมันเล่นทั้งซื้อทองคำมันเล่นทั้งพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วรวมอีกกิจการอีกหลายๆประเทศเลยนะคุณหนูแสดงว่าเงินก้อนนี้มันใหญ่มาก มันถึงฟอกในกัมพูชาไม่พอไงคุณหนูมันถึงต้องมาฟอกต่างประเทศ ถูกไหมครับแล้วก็สหราชอาณาจักรอังกฤษเขาก็ยึดเงินไอ้เฉินจืออีก อีกจำนวนหนึ่งอ่ะที่มันไปฟอกอยู่อังกฤษ นี่ไงแล้ววันนี้นะพอมันถูกยึดเงินปุ๊บนะ ไอ้ปรินแบงค์เนี่ยที่อยู่ที่กัมพูชาเนี่ยตอนนี้มันถอนเงินไม่ได้คุณนุมันเป็นแบบโดมิโนเลยอ่ะตอนนี้คือไอ้ฮุนเซนมันกำลังจะหมดตูดไอ้บ้านมันน่ะคนเขารู้กันมาต้องนานแล้วว่ามันมีห้องใต้ดินที่อยู่ไอ้ใต้สระว่ายน้ำเนี่ยผมได้ยินมานานแล้วแล้วผมก็สังเกตว่ามันได้เป็นจริงเพราะที่ผมบอกว่าคนบ้าอะไรมันสร้างสระว่ายน้ำใหญ่สี่เท่าขนาดนั้นคุณนุในบ้านมัน
อืม
ถูกไหมครับ
ถ้าเกิดฮุนเซนหมดอำนาจขึ้นมาเนี่ยทองที่อุตส่าห์ซุกเอาไว้ที่ใต้สระว่ายน้ำเนี่ยมันก็จะถูกขุดขึ้นมาใช้โดยผู้นำคนใหม่ของกัมพูชาซึ่งตอนนี้ท่านมองว่าใครที่จะขึ้นมาแทนฮุนเซนฮะหลายคนบอกว่าทางจีนเนี่ยกำลังมองไปที่เตียบันหรือว่าเจ้าจากอาวุธแต่ขณะที่อเมริกากับทางฝั่งยุโรปเนี่ยกำลังสนับสนุนสมรังสีขึ้นมาเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นนะครับ
ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ สมรังสีเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งมันต้องหนีตายไปค้านอยู่แถวยุโรปเนี่ยวันนี้ประเทศสหรัฐเองกับกลุ่มประเทศพันธมิตรนาโต้ก็ได้รับรองให้สมรังสีเนี่ยตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น นะคุณนุได้ยินข่าวนี้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
อ่านี่ก็คือเขมรหนึ่งฝ่ายแล้วนะ
อืม
อันนี้เขมรฝ่ายที่สองเนี่ย ก็คือไอ้ฮุนเซนถูกไหมครับเพราะวันนี้ไอ้ฮุนเซนก็เป็น รัฐบาลของกัมพูชาอยู่ถูกไหมฮะที่บริหารอยู่ อ่าคราวนี้เขมรฝ่ายที่สามเนี่ย ก็คือที่มีข่าวมาว่า ทางจีนเนี่ยเขาได้ ส่งคนเข้ามาคุยกับเจ้าฟ้าจักราวุธซึ่งเจ้าฟ้าจักราวุธเนี่ยก็คือสืบทอดพรรคเนี่ยมาจากเจ้าฟ้ารณฤทธิ์ เจ้าฟ้ารณฤทธิ์ก็คือลูกของสีหนุถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือเขมรฝ่ายที่สาม
ถูกครับ
เขมรฝ่ายที่สี่ตอนนี้ ก็คือพลเอกเตียบันกับคณะ ซึ่งพลเอกเตียบันตอนนี้ก็ถือว่ามีบทบาท ในกัมพูชาแล้วก็มีบารมีมากในด้านกองทัพเพราะว่าสมัยฮุนเซนมันเป็นนายกมาสี่สิบปี เตียบันเองก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคู่ใจกับทาง ฮุนเซนนะแล้ววันนี้พอ ฮุนเซนเนี่ยถ่ายทอดอำนาจมายังฮุนมาเน็ตเนี่ย ทางคุณเตียบันเนี่ยพลเอกเตียบันเนี่ยเขาก็ถ่ายทอดถ่ายทอดมาจาก เตียเซฮาซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอยู่ในรัฐบาลของฮุนมาเน็ต อ่าแล้วแบบนี้จะเรียกว่าสี่ฝ่ายได้ไหมวันนี้ก็มีสมรังสี
อืม
มีฮุนเซนมีเจ้าฟ้าจักราวุธแล้วก็มีคณะของพลเอกเตียบัน นะคราวนี้วันนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ย
ครับ
เปิดฉากก่อนเลย ในการที่จะเข้ามา ดูแลกัมพูชาก็โดยการที่ ขอเป็นคนกลางในการมา เป็นสักขีพยานไอ้สัญญาสันติภาพถูกไหมครับที่จะประชุมอาเซียนซัมมิตแต่ว่านายกเราได้ยกเลิกการเดินทางไปแล้วถูกไหมครับก็คงไม่มีการเซ็น นะแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยทรัมป์เองเนี่ยก็โทรมาให้เรากับกัมพูชาเนี่ยหยุดยิงจำได้ไหมในสงครามห้าวัน
อืม
อ่าก็ถือว่าวันนี้สหรัฐเองเนี่ย เข้ามามีบทบาทแล้วในภูมิภาคนี้นะตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซึ่งทรัมป์เนี่ยเป็นคนกำหนดยุทธศาสตร์นี้ตอนสมัยทรัมป์หนึ่ง แล้วก็มาหยุดไปสมัยไบเดนพอเป็นทรัมป์สอง ยุทธศาสตร์นี้ทรัมป์กลับเอามาใช้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ อันนี้จีนเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าสหรัฐเนี่ย ก่อนจะไปจีนผมขอเพิ่มเติมนิดนึงไอ้การประชุมอาเซียนซัมมิตที่ทรัมป์เนี่ยบอกว่าจะมาเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญาสันติภาพไทยกัมพูชา ทำมากำหนดนะว่าห้ามจีนเข้ามาร่วมนะคุณนุก็หมายถึงตัดจีนออกจากกระดานเลย
อือ
อันนี้ทางจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยเพราะเขาก็ส่งคนของเขาเนี่ยมาคุยกับเจ้าฟ้าจักราวุธ นะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือคุยกับทางพลเอกเตียบันด้วย นะครับ ซึ่งที่ผมได้ยินมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าทรัมป์เนี่ยเดิน support นะคือสนับสนุนสมรังสีเต็มตัวเนี่ยนะแล้วอาจจะทำให้กัมพูชาเนี่ยเกิดความวุ่นวายในประเทศเลยก็ช่างเนี่ย ทางจีนเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะให้เตียบันเนี่ยรัฐประหารเนี่ยคุณนุ
ฮะ
รัฐประหารไอ้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นไปได้เพราะว่าอะไรป่ะเพราะวันนี้ฮุนเซนเนี่ย คุณนุเข้าใจป่ะมันทำให้ เขมรเนี่ยเป็นรัฐโจร ถูกไหมหนึ่งเนี่ยมันเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ตัวจริงเพราะหลักฐานออกมาแล้วแล้วก็เงินของมันเนี่ย ที่มันให้ไอ้เฉินจือบริหารเนี่ยถูกยึดไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับในรูปของบิตคอยน์ สองเนี่ยมันค้ามนุษย์ถามว่า มันค้ามนุษย์ยังไงก็รัฐมนตรีหญิงเกาหลีอ่ะใต้เนี่ยที่เขามาเนี่ยแล้วเขาคุยไอ้ฮุนมาเน็ตแค่ไม่กี่ชั่วโมงเขาได้คนเขากลับไปหกสิบสี่คน
อืม
ก็แสดงว่ามันเอาคนเกาหลีใต้มาขังไว้จริงถูกไหมคุณโนอันนี้ก็เข้าข่ายค้ามนุษย์ถูกไหมครับ
ถูก ถูกครับ
สามเนี่ยมันตอนนี้โลกเขาประณามมันว่ามันเนี่ยเป็นประเทศที่ค้าอวัยวะ เพราะมันก็มีคลิปที่มันมีคลิปไอ้ที่ควักลูกตานะแล้วก็มีคลิปที่มันเอาศพเนี่ยที่พอตายปุ๊บเนี่ยมันเอาศพเนี่ยควักม้ามมาควักไตควักตับนะครับควักหัวใจอ่ะเอาไปขาย เพราะมันถือว่าไอ้คนพวกเนี้ยพอใช้งานไม่ได้แต่ว่ามันเลี้ยงดูมาเนี่ยมันก็จะเอาทุนมันคืนคุณนุกก็จ่ายแบบมันก็เข้าข่ายค้ามนุษย์อ่ะแล้วจากการที่มันทำมันมาลงทุนในบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ลาวนะมันมาลงทุนในภาคทองคำนะมันมาลงทุนในภาคธนาคารก็เท่ากับเป็นการฟอกเงินเพราะประเทศมึงครบเลยตอนนี้นะครับทั้งเป็นสแกมเมอร์ที่ใหญ่ติดอันดับโลกค้ามนุษย์ค้าอวัยวะรวมทั้งเป็นประเทศที่ฟอกเงินใหญ่ติดอันดับโลกจนสหรัฐเขาต้องมายึดเงินมันเพราะเงินมันเป็นเงินที่ผิดกฎหมาย วันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าคนในกัมพูชาเขาก็ทนกับไอ้สองพ่อลูกนี้ไม่ไหวเพราะมันนำกัมพูชาไปสู่ความหายนะซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องรัฐประหารมันถูกไหมครับ แล้วแล้วพอรัฐประหารเสร็จเนี่ยเขาก็อาจจะให้มีการเลือกตั้งโดยเจ้าฟ้าจักรวุฒิเนี่ยจะลงมาเลือกตั้งก็อาจจะสู้กับสมรังสีอ่ะดูแล้วอ่ะ ใช่ไหมครับ
อืมครับ
นี่ไงมันถึงตอนเนี้ยมันเป็นเขมรสี่ฝ่ายแล้วคุณนุ ผมถึงบอกว่าตอนเนี้ยกัมพูชาเนี่ยมันกำลังจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆเหมือนสมัยโบราณสมัยก่อนๆนะที่มันมีปัญหาในประเทศมันลอนนอนปฏิวัติสีหนุ เขมรแดงมาล้มลอนนอนนะ เสร็จแล้วเวียดนามก็มาล้มเขมรแดงนะคุณนุดูประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ว่าประชาชนมันน่าสงสารขนาดไหนนะแล้วมันเจอไอ้ฮุนเซนมาเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศมันอีกสี่สิบปีไอ้ฮุนเซนก็ ถ่ายทอดให้ฮุนมาเน็ตคิดดูว่าไอ้สองพ่อลูกนั้นมันทำความชิบหายให้กับกัมพูชาขนาดไหน
ไม่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะท่านรังสีครับว่าทางอเมริกากับจีนเนี่ยเข้ามาที่กัมพูชาสุดท้ายแล้วเจรจากันแล้วก็แบ่งประเทศเป็นคนละครึ่งนะฮะ
ทำเนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาต้องการเอา กัมพูชาเนี่ยเป็นฐานเพราะว่าเขาต้องการปิดล้อมจีนตาม ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก นะจีนเองก็ยอมไม่ได้เพราะถ้าจีนยอมเนี่ยก็เท่ากับว่าเพิ่มพันธมิตรให้กับ กับกับสหรัฐในการปิดล้อมจีนคุณนุ้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้กันเนี่ยรับรองว่า กัมพูชารับรองเดือดแน่แผ่นดิน ใช่ไหมเพราะว่า มหาอำนาจเข้ามาเขาไม่สนใจหรอกว่าฮุนเซนมันจะเป็นยังไงกัมพูชาเป็นไงเขาสนใจคือภาพใหญ่ของเขาคุณนุ นะเพราะว่า ตัวสหรัฐเองก็รู้ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเอาจีนไม่ลงเนี่ยตัวสหรัฐเสร็จ เพราะวันนี้มหาอำนาจเนี่ยมันมีสองขั้วคุณนุ ชัดเจนนะรัสเซีย กับยูเครนก็ ยังรบกันอยู่ในยุโรป อิหร่านกับอิสราเอลก็ยังรบกันอยู่ในตะวันออกกลางแต่วันนี้เนี่ยทำรู้แล้วว่า รัสเซียกับอิหร่านยืนอยู่ได้เนี่ยเพราะมีจีนมีจีนเนี่ยให้การสนับสนุน ในเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่ารัสเซียกับอิหร่านขายน้ำมันตรงๆไปที่จีนเพราะนั้นเนี่ย สหรัฐต้องมาปิดล้อมจีนให้ได้ถ้าสหรัฐสามารถปิดล้อมจีนได้รัสเซียกับอิหร่านก็เสร็จเหมือนกันถูกไหมครับ อันเนี้ยมันเป็นมหาอำนาจสองขั้วที่ตอนนี้เขาสู้กันทั้งสงครามเศรษฐกิจกับสงครามอาวุธคุณนุ แต่ว่าสงครามเศรษฐกิจมันนำไงเพราะวันนี้นาโต้เองกับสหรัฐเองมีมีมีผลกระทบกระเทือนในเรื่องเศรษฐกิจจำนวนมหาศาล มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าสหรัฐต้องลุกคืบเข้ามาเพราะสหรัฐเนี่ยกลับ ปิดช่องแคบมาลากาปิดล้อมจีนทางด้านเอเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วใช้ฐานทัพใหญ่กองบัญชาการอินโดแปซิฟิกที่เกาะกวมฮาวายปิดล้อมจีนทางด้านเหนือ เพื่อที่แล้วก็จะมีพันธมิตรก็คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมทั้งฟิลิปปินส์ เห็นไหมครับเพราะนั้นที่ผมบอกว่าสมรภูมิเนี่ยตั้งแต่ทะเลอันดามันผ่านช่องแคบมาลากาผ่านเข้าอ่าวไทยเข้าไปทะเลจีนใต้เนี่ยมันจะเป็นภูมิศาสตร์สำคัญที่ อเมริกาจะทำสำเร็จไม่สำเร็จ ใช่ไหมเพราะนี้ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันเป็นนกสองหัวไงใช่ไหมเดี๋ยวมันเข้าข้างจีนเดี๋ยวมันหนีไปอเมริกาไปอวยทรัมป์ไปเซ็นสัญญาอินโดแปซิฟิกใช่ไหมแล้วมันก็ ประกาศว่าจะให้ทรัมป์เนี่ยมาทางอเมริกามาใช้ท่าเรือเมืองเลียมใช่ไหมตอนไอ้ช่วงเมื่อสองเดือนที่แล้วอ่ะแล้วมันก็ประกาศต่อไปว่า มันจะทำถนนเนี่ยจากพนมเปญไปสีหนุวิลเนี่ยให้ตั้งชื่อว่าเป็น Trump Road อ่ะ Trump Avenue อ่ะ ถนนชื่อทรัมป์อ่ะแล้วมันก็ทำป้ายใหญ่เลยกลางพนมเปญว่ามันสนับสนุนให้ทรัมป์เนี่ยรับรางวัล
อืม
Nobel Prize โดยมันมันเป็นคนเสนอชื่อด้วย นะครับเนี่ยแล้วตอนหลังมันก็กลับมาหาจีนอีกคุณนุถูกไหมฮะตอนนี้มันก็ให้จีนเนี่ย ไปเอาเรือมาจอดที่ท่าเรือเมืองเลียมแล้วมันก็มาบาประเทศเราบอกว่าเนี่ยจีนช่วยอาวุธมันนะเอาเรือมา มันน่ะหลงตัวผิด จีนน่ะเขาเอาเรือมาเนี่ยเขาต้องการมา สู้กับสหรัฐในกรณีที่สหรัฐจะปิดล้อมเขาที่ช่องแคบมาลากาไม่ให้เรือสินค้าทั้งพลังงานทั้ง ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่า อะไหล่อุปกรณ์ต่างๆที่จะส่งมาจีนใช่ไหมฮะแล้วผมได้ข่าวด้วยจีนเนี่ยเขาจะส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงกับชานตงมาอีกสองลำรวมทั้ง เรือดำน้ำอีกนะที่จะมาไว้ที่ท่าเรือเมืองเลียม เพราะวันนี้จีนเนี่ยเขาไปสร้างท่าเรือเจ้าผิงซึ่งเสร็จแล้วอยู่ที่ยะไข่ จีนเขาก็เตรียมตัวที่จะซัดกับอเมริกาทางท่าเรือเจ้าผิงเนี่ยคือรับกองเรือที่ห้าฝั่งอันดามันทางไอ้ท่าเรือเมืองเลียมเนี่ยเขารับกองเรือที่เจ็ด นะครับ ที่จะมาทางมหาสมุทรแปซิฟิกที่มาทะเลจีนใต้นี่ ใช่ไหมครับไอ้กัมพูชาเนี่ยมันก็หลงตัวผิดที่ว่าเขาจะอาวุธมาช่วยมันจีนนะเขาเอาเรือทั้งเรือทุกเครื่องบินเรือดำน้ำเรือฟริเกตเนี่ยมาเนี่ยเพื่อเขาจะเตรียมซัดกับอเมริกาคุณนุคุณรู้เปล่าว่าจีนเนี่ยติดขีปนาวุธเนี่ยหนึ่งแสนลูก ริมแผ่นดินที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกที่เขาติดทะเลทั้งหมดเลยทางทะเลจีนใต้เนี่ยแล้วก็มาติดจรวดเนี่ยที่หมู่เกาะโซโลมอนเพราะเขาบอกแล้วว่าถ้าออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ขึ้นมาช่วยอเมริกาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะถล่ม ทั้งไอตัวซิดนีย์กับแคนเบอร์รา นะสหรัฐเองก็ติดจรวดที่ฟิลิปปินส์นะสิบสี่ฐานทัพติดจรวดที่หมู่เกาะของญี่ปุ่นสี่หมู่เกาะ นะแล้วก็ติดจรวดที่เกาหลีใต้ซึ่งเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยเกาหลีเหนือซึ่งเป็นพันธมิตรของมหาอำนาจขั้วจีนเตรียมที่จะซัดกับเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นอยู่แล้วไอ้คิมจองอึนเนี่ย
คิมจองอึน
ทดสอบขีปนาวุธบ่อยๆจำได้ไหมที่ยิงข้ามเกาหลีใต้แล้วข้ามญี่ปุ่นไปตกทะเลญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นมันโวยวายนั่นแหละเกาหลีเหนือเนี่ยเขากะใช้จรวดเนี่ยถล่ม ทางญี่ปุ่น ที่เขายิงยิงเนี่ยเขาพอดจุดทั้งนั้นน่ะ แล้วก็เขากะใช้กำลังเนี่ยเข้าไปยึดเกาหลีใต้เพราะเขาถือว่าเขาจะไม่ทำลายเกาหลีใต้ไง เพราะว่าเขาเป็นชนชาติเดียวกันแล้วเขาต้องการผนวกเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นคำสั่งเสีย ของปู่เขาอ่ะ นะที่คนที่สถาปนาเกาหลีเหนือว่าภารกิจหลักของตระกูลคิมเนี่ยต้องรวมเกาหลีให้เป็นหนึ่งให้ได้ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยคุณนุเขาเคลื่อนเนี่ย แปดกองพลนะเข้ามาที่ชายแดนตอนนี้เพราะเขาเตรียมการว่าถ้าเกิดเกิดสงครามในภูมิภาคนี้เมื่อไหร่สหรัฐเปิดเมื่อไหร่เนี่ย เกาหลีเหนือเนี่ยจะบุกเข้าเกาหลีใต้แล้วใช้จรวดถล่มญี่ปุ่น นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถึงบอกไงว่าประเทศเราเนี่ยต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้คือเราจะต้องไม่ยอมให้ประเทศไหนมาใช้เราเป็นฐานทัพเด็ดขาด เพราะวันนี้เนี่ยอาวุธตัดสินการแพ้ชนะเนี่ย มันคือ จรวด คุณนุ แล้วจรวดเดี๋ยวนี้มัน hypersonic อ่ะมันแม่นด้วยเร็วด้วยแรงด้วยแล้วเราเองไม่มีอะไรป้องกันอ่ะ ยายายกัมพูชามันจะอะไรป้องกันจรวด hypersonic ผมถาม